สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็น energy นะคะ เกี่ยวกับการตามหารักแท้นะคะไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ก็ไม่ได้จำกัดนะคะระยะเวลาในการดูนะคะ เพื่อนๆนะสามารถติดตามได้ตั้งแต่ EP ที่ 1 นะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 6 แล้วเนาะก็ทำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เป็น guideline นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เป็น Love Story นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเช็คพลังงานกันนะว่าความรักของพิจิกนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงนะ เป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลย เอาละค่ะวันนี้นะก่อนที่จะเข้านะคะในเรื่องของการดูดวง กวางมีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นหมูแดดเดียว เป็นอาหารแปรรูปถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งกวางทำได้นะคะ กวางทำตามออเดอร์นะคะ ฉะนั้นไม่มีสินค้าสต็อก เพราะว่าเป็นอาหารนะคะ กวางจะไม่สต็อกนะคะ เอาไว้เราก็จะทำแบบสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ สินค้าต่อไปก็ต้องเกี่ยวอะไรกับดวงนะคะ ก็จะเป็นหินมงคลค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่กวางจะนำเสนอนะคะ ตอนนี้นะที่เข้ามาใหม่ก็คือปีเสียค่ะนะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะ การงานนะคะก็ปีเสียนะคะ ก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการเงินนะคะ มีกินมีใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหยกพม่าแท้นะคะ ส่วนหินอันนี้ก็จะเป็นลกฮกซิลฮกลกซิลนะคะ เป็นหินสีนะคะ เป็น เสริมนะคะเข้าไปนะคะเขาก็มีการแบบว่าทำมานะคะ หรือว่าอาจจะมีการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าปีเสียก็ต้องใส่คู่กับหยกนะคะ แล้วก็เป็นหินฮกลกซิลอะนะถึงจะดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กวางจะเชิญชวนนะคะ ก็คือกวางอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองหันมานะคะสวดจักรพรรดิดูนะ อันนี้เป็นสิ่งที่กวางแนะนำนะคะ นอกเหนือนะคะ จากนี้ไปนะคะสำหรับกวางเองนะคะ กวางอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆนะ ถ้าสมมุติใครแบบมีปัญหานะคะ จริงๆเพื่อนๆนะคะ ในช่วงชีวิตของเราเนาะมันก็จะมีทั้งสุขนะคะ แล้วก็ทุกข์เข้ามาเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมาดูดวงส่วนตัวอะไรเลยก็ได้นะคะ เพียงแค่ว่า วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่แบบ จะทำให้เรามีทางออกนะคะ ในชีวิตสำหรับกวางนะกวางพิสูจน์มาแล้วนะ ว่าการสวดจักรพรรดินะคะ เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้แปลว่าสวดแล้วเราจะต้องเอาความโลภเข้าตัวไม่ใช่แบบนั้นนะหมายถึงว่าถ้าเราสวดนะคะ เป็นประจำทุกวันน่ะนะคะ เราจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะ กับชีวิตนะคะ แล้วเพื่อนๆจะคิดหาทางออกได้มันจะมีเหตุปัจจัยอะไรสักอย่างนะคะทำให้เรานั้นนะสามารถแก้ปัญหานะคะ แล้วก็อุปสรรคไปได้นะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกหัวเรามันจะไม่ตันนะ มันมักจะมีแสงสว่างนะคะ ขึ้นมานะคะ ในความคิดของเราเสมอว่าตรงนี้เราต้องแก้ปัญหายังไง อันนี้แนะนำนะคะ แนะนำจริงๆนะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนทุกคนเผื่อใคร ที่ยังไม่รู้นะคะช่วงนี้น้ำมนต์หลวงปู่ดูนะคะกำลังมาแรงเลยนะคะโอเคนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สวดอยู่แล้วเป็นประจำนะคะกวางก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆเรามาดูดวงกันดีกว่านะคะดวงความรักนะคะของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16นะคะพฤศจิกายนนะคะถึง15นะคะธันวาคมนะคะโอเคเรามาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะคะสำหรับการตามหารักแท้นะโอเคพิจิกนะคะพลังงาน energy ของคุณน่ะนะคะคุณได้เป็นไพ่8ถ้วยเข้ามานะคะเป็นฝั่งของตัวคุณนะส่วนฝั่งของตัวของใครคนนั้นเขาได้เป็นไพ่1ไม้เท้าเข้ามานะคะ แสดงว่าในความสัมพันธ์นี้ในอดีตนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้นะพิจิกคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่จะแบบหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์น่ะนะคะมันมีบางอย่างที่ขาดหายไปอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเติมเต็มจากเขา นะคะเนี่ยคุณเห็นช่องว่างนี้ไหมสิ่งที่มันขาดหายไปเหมือนทุกอย่างมันก็ดีนะคะมาเรื่อยๆนะคะแต่อยู่วันหนึ่งอะมันเหมือนกับคุณมานั่งทบทวนแล้วก็มาคิดนะคะว่าเอ๊ะความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มันหายไปไหนนะคะจากแต่ก่อนที่คุณเคยได้รับความชัดเจนหรือเขาทำอะไรนะคะอย่างสม่ำเสมอโดยมาตลอดแล้ววันหนึ่งมันมีการชะลอตัวขึ้นมานะคะมันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจนะคะที่จะหันหลังนะคะออกมาจากความสัมพันธ์เหมือนกับว่าคุณอยากตัดใจคุณไม่อยากรอแล้ว นะคะคุณอยากออกไปนะคะจากจุดที่ไม่ชัดเจนนั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่อนุญาตนะคะให้ตัวเองต้องจมอยู่กับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนทีนี้มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาเป็นตำแหน่งของตัวเขานั่นเองนะคะหมายถึงโอกาสนะคะ เขาอาจจะเข้ามาขอโอกาสคุณใหม่อีกครั้งนะคะในการที่เขานั้นจะหยิบยื่นนะคะเพื่อที่จะให้คุณนั้นน่ะรับเอาไว้เพราะเขาอยากพิสูจน์ตัวเขาเองนั่นเองก็ได้นะหรือหนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะที่เขานั้นนะคะอยากจะจริงจังกับคุณอ่ะมันเป็น ต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะนะคะที่เขาอยากจะยื่นให้คุณอ่ะนะคะแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าอยากให้คุณอ่ะนะคะรับนะคะเอาต้นไม้ต้นนี้กิ่งก้านนี้ไปปลูกนะคะให้มันเจริญเติบโตงอกงามนะพูดง่ายๆเลยก็คือเขานั้นน่ะอาจจะเดินเข้ามานะคะแล้วก็ให้ความหวังกับคุณนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่เขาหยิบยื่นตรงนี้ให้มันก็เป็นความหวังมาโดยตลอดนะคุณก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นความสัมพันธ์อะไรที่มันคืบหน้านะคุณจึงตัดสินใจนะคะเลือกที่จะเดินออกมาคือเลือกที่จะไม่ไปต่อหรือไม่คุณอาจจะลองเชิงเขาว่า ถ้าสมมติว่าคุณอะเป็นฝ่ายนิ่งเงียบหายไปนะคะเขาจะพยายามนะคะที่จะตามหาคุณไหมแต่ปรากฏว่าเขาตามหาคุณนะพิจิกโอเคนะคะคุณจึงสับสนกับเขาอะนะคะคุณคิดว่าการหายไปของคุณในครั้งนี้เขาไม่น่าจะตามหาคุณนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์มามันเหมือนกับเขาทีเล่นทีจริงกับคุณอะนะบทจะจริงจังเขาก็จริงจังกับคุณบทไหนที่เขาดูเหมือนไม่จริงจังเขาก็ดูเหมือนไม่สนใจคุณอะนะคะมันทำให้พิจิกคุณรู้สึกคุณอยากจะถอดใจนะคะออกจากเขานะคะโอเคคุณเป็นฝ่ายเดินออกมานั่นแหละนะคะอาจจะเป็นเคล็ดลับเป็นทริคอะไรสักอย่างของคุณที่คุณอยากจะดูเขาซิว่าเขาจะมีความกระตือรือร้นนะคะที่จะ รักษานะคะคุณไว้นะคะในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะแต่นะคะก็มีไพ่ ห้าดาบเข้ามานะคะคือตัวพิจิกอะคุณนะเงียบจริงๆนะในสัมพันธภาพนี้นะคะขั้นกลางมันคือไพ่ห้าดาบคุณเป็นคนที่จะเดินออกไปนะคะสักพักหนึ่งเขาก็เงียบแบบนั้นได้สักพักหนึ่งเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าคนที่ทนนะคะในความนิ่งไม่ได้อะน่าจะเป็นเขานะเขาอาจจะตีเนียนนะคะส่งข้อความกลับมาหาคุณนะมีการพูดคุยกันนะคะทักทายกันปกติอะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ มันเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนนะคะบรรยากาศของความซีเรียสนะคะในความเครียดที่เราคุยกันนั้นนะคะอาจจะมีการยิงมุกตลกนะคะหรือทำให้มันสนุกขึ้นแทนที่ความสัมพันธ์นี้มันจะเครียดมันจะซีเรียสนะคะเขาก็อาจจะทำอะไรให้มันมีสีสันมากขึ้นนะในบรรยากาศตรงนั้นนะคะเพราะมันเป็นไพ่เก้าถ้วยกับ The Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนเขาเปลี่ยนแปลงความเครียดตรงนั้นอะเวลาที่คุณกับเขาคุยกันแล้วเหมือนจะมีความขัดแย้งกันใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนตรงนั้นเหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณเองก็รู้สึกแบบอยู่ๆคุณก็อห่อหมกกับเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคุณก็ดีใจนะที่เขาแบบสนใจคุณนะคะแล้วก็มีการกลับมาหาคุณนะ ก็ทำให้คุณหายเครียดไปได้สักพักหนึ่งนั่นแหละนะแต่พอ เราแยกย้ายนะคะกัน ไปพักผ่อนอย่างเงี้ยไปวางจากสายโทรศัพท์ไปแล้วนะคะคุณก็เริ่มมาคิดนะเรื่องเก่าอีกแล้วว่าอ้าว ตอนแรกก็หายกันไปแล้วแล้วอยู่ๆก็กลับมาใหม่แบบนี้นะมันก็ทำให้คุณงงนะหรือว่าสับสนทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวคุณเองด้วยว่าอ่ะแล้วคุณให้โอกาสเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่มันเหมือนกับว่าเขามีทริคมีอะไรของเขาอะนะมันทำให้คุณอ่ะกลับกลายเป็นว่าคุณคืนดีกับเขาแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะประมาณนั้น โอเค นะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นโอเคนะคะเหมือนเขาไม่ถามเหตุผลคุณเลยนะว่าคุณนั้นเดินออกไปจากชีวิตเขาทำไม นะคะเหมือนเขาไม่อยากเอานะคะความเครียดหรืออะไรนะคะมาขุดคุยหรือหาคำตอบอะไรอะแต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเป็นฝ่ายเดินออกไปจากเขานะแทนที่เขานะคะจะมีแบบความเครียดเข้ามานะคะมันกลับกลายเป็นว่าคนที่เดินออกไปอะนะคะหมายถึงตัวคุณอะนะคะรู้สึกแบบเครียดมากกว่านะคะรู้สึกมีความกังวลน่ะสามดาบมันเข้ามาเห็นปะในความสัมพันธ์นี้คุณกลัวนะคะว่าตัวเขาอะนะคะ รู้สึกแบบเหมือนเขาจะชิลมากเกินไปไหมในความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณน่ะอยากให้เขานะคะแสดงแบบ พลัง power นะคะหรือว่าให้เขามีการ active ตัวเองได้มากกว่านี้ได้ไหมเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องการนะคุณอยากให้เขาอะมาการันตีคุณว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเราคบกันแบบจริงจังนะแต่ทำไมเขาดูเหมือนชิลๆมากเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะคะ กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะน่าจะเป็นปัญหานะคะ ในเรื่องของระยะทางด้วยนะหรือบางคนนะคะอาจจะมีการพูดคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษานะ ฝั่งคุณนะคะในเรื่องของ เราไม่ได้ใกล้ชิดกันนะคะหรือว่าเราสองคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกันนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณนั้นมีอารมณ์อ่อนไหวบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งอะที่เขาดูเหมือนจะ ชิลมากเกินไปอะดูเขาแบบ เหมือนไม่พูดเรื่องอนาคตอะว่าความสัมพันธ์นี้เราจะไปยังไงต่อนะคะหรือว่าเราเองอะนะคะพยายามที่จะสื่อสารนะคะบอกเขาถึงความจริงจังว่าเนี่ยเราจริงจังกับเขามากนะแต่มึงเหมือนกับว่าฝั่งเขาอะค่ะฝั่งเขาก็ดูเหมือนแบบยังไงอะทำอารมณ์หรือบรรยากาศนะคะในช่วงที่เรานั้นนะควรมีกันและกันหรือช่วงเวลาที่เราพูดคุยกันอะนะเราควรที่จะพูดถึงอนาคตแต่เขาไปพูดเรื่องอื่นหรือไปยิงมุกตลกอะไรก็ไม่รู้ว่ามันทำให้คุณไม่ชอบจุดเนี้ยอาจจะเป็นเพราะนิสัยเขาเป็นคน friendly หรือเปล่านะคะเขาเหมือนเขาไม่ชอบความเครียดหรือไม่ชอบอะไรที่มันซีเรียสนะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้คบกันอย่างแบบสบายๆหรือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะนะคะเป็นไปตาม กาลเวลานะคะเขามองว่าถ้าปัจจุบันนี้นะคะเราโอเค enjoy นะคะกับความสัมพันธ์นะคะอนาคตข้างหน้านะคะความสัมพันธ์มันก็ต้องดีอะแต่คือคุณต้องการพูดอนาคตกับเขาแต่เขาโฟกัสที่การกระทำปัจจุบันอะประมาณนี้นะ เหมือนคนที่คุณคุยด้วยอะนะพิจิกคนที่คุณคบด้วยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสนะคะอะไรมากในความสัมพันธ์แต่เรื่องงานของเขาไม่ได้นะเรื่องงานเขาก็จะซีเรียสนะคะแต่เรื่องความสัมพันธ์อะคุณดูเหมือนเขากึ่งๆอะ บางทีก็รู้สึกว่าเขาจริงจังมากคือพูดง่ายๆอ่ะคุณลองเชิงเขาด้วยการที่คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาปรากฏว่าเขาเป็นฝ่ายตามคุณอ่ะมันก็เลยทำให้คุณงงว่าเอ้ยตอนที่คุณอยู่ในชีวิตเขานะคะทำไมเขาดูแบบชิลในความสัมพันธ์นี้จังเลยนะคุณก็คิดว่าถ้าคุณหายไปอ่ะเขาคงไม่อยากจะรักษาคุณไว้หรอกแต่ปรากฏว่าเขาเป็นฝ่ายตามคุณมันก็เลยทำให้คุณสับสนว่าสรุปแล้วอ่ะนะคะเขานะคะต้องการอะไรจากคุณเขาต้องการนะคะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะในฐานะไหนในฐานะคนคุยนะคะเขาคิดอยากจะคบกับคุณแบบจริงๆจังๆไหมแต่เท่าที่ดูนะเหมือนคนคนนี้เขาขาดคุณไม่ได้อ่ะเขาก็ต้องไปตามคุณกลับมาไม่ว่าบรรยากาศนั้นนะคะการที่คุณเดินออกไปจากเขานะคะมันจะมีเรื่องซีเรียสอะไรที่ต้องเคลียร์แต่ปรากฏว่า เขาทำเรื่อง ที่เราต้องเคลียร์ตรงนั้นน่ะนะคะให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานหรือเป็นการพูดคุยนะคะบ่ายเบี่ยงคือเราจะไม่พูดปัญหากันเขาจะบ่ายเบี่ยงในการพูดปัญหาในความสัมพันธ์แล้วเขาก็จะทำให้คุณนั้นนะคะแบบมีเสียงหัวเราะได้นะคะทั้งที่ตัวคุณนั้นควรจะเครียดปะ จะเป็นอย่างเงี้ยนะแสดงว่าคนคนนี้เขามีเคล็ดลับนะคะในการที่จะดึงคุณไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์แน่นอนเลยเท่าที่กวางดูนะเขารู้สึกยังไงกับคุณอ่ะเขาได้เป็นไพ่ราชินีไม้เท้าเอ๊ะได้ราชินีถ้วยโทษทีอ่ะเขาได้เป็นไพ่ราชินีถ้วย เอาจริงเขามีความสนใจในตัวคุณอยู่นะ ในไพ่ราชินีถ้วยอะแต่กวางมองเห็นว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจของเขานะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะในความสัมพันธ์นี้ แสดงว่าคนคนนี้นะคะอาจจะต้องเป็นคนที่ใช้เวลาใช้กาลเวลาก็ได้ค่ะในการพิสูจน์นะคะความสัมพันธ์แต่เขาเลือกที่จะไปต่อคุณคือคนคนนี้ถ้าเลือกที่จะคุยกับใครนะคะเขาก็อยากจะมีคุณเพียงคนเดียวอะนะที่เป็นคนคุยของเขาเขาก็แบบไม่ได้แบบเปิดโอกาสนะคะให้คนอื่นเข้ามานะคะ มาเป็นคนคุยแทนคุณเนี่ยอันนี้ยังไม่มีนะเพราะโดยรวมแล้วนะเวลาของเขาทำงานนะคะแล้วก็ต้องมีการ take action กับคุณแค่เนี้ยมันก็ มากมายพอแล้วนะเขาคงแบบไม่มีเวลามาสลับรางอะนะคือเขาอยากบอกคุณว่าเขาอยากให้คุณอะ มั่นใจในตัวเขาหน่อยนะคะคือเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่มันเป็นความเครียดเขาอาจจะเครียดในเรื่องงานมาแล้วนะคะถ้าเขาต้องมาเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์อีกอะนะคะเขารู้สึกว่า มันหนัก นะมันหนักเกินไปนะคะกับการที่เขาจะต้องแบกอะไรนะเขาจึงตัดสินใจว่าถ้าเขาจะเครียดหรือโฟกัสอะไรเนี่ยเขาขอโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานก็แล้วกันนะ นะฉะนั้นน่ะเขาจึงมีคุณไว้นะคะเป็นคนคุยเพื่อที่เขาอยากจะ enjoy กับคุณนะคะหรืออยากจะ happy กับคุณในเวลาที่เราคุยกันเราไม่ควรที่จะเอาเรื่องเครียดๆมาคุยกันนะคะแล้วสุดท้ายพอมันมีความเครียดตกตะกอนความคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายคุณก็หายออกไปจากเขาอะนะคะเขาก็รู้สึกว่า fail มากเลยเขาก็ต้องการให้คุณนั้นเข้าใจเขานะคะโอเคนะสำหรับพิจิกนะคะ เขาก็มีความสนใจคุณอยู่นั่นแหละนะคะเพราะว่าเป็นไพ่ราชินีถ้วยนะคะแต่มันเหมือนกับไหนมาเหมือนเขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะเหมือนกันนะมันอาจจะ เวลาแค่นี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปนะคะที่เขาจะตัดสินใจนะคะชัดเจนอะไรกับเราอะนะโอเคนะคะเมื่อถึงเวลาจริงๆอะเมื่อถึงเวลาจริงๆนะคะจนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะตามหาฝันนะคะกอบโกยนะคะความสำเร็จการเงินการงานได้มากพอแล้วนะคะเขาสามารถกุมชัยชนะนะคะในเรื่องของความมั่นคงได้ดีพอแล้วนะคะวันนั้นนะเขาจะมาโฟกัสที่ความรักเขาเป็นคนโรแมนติกนะเนี่ยคนคนนี้ถ้าเขาโฟกัสที่ความรักนะคะหรือเขานะคะอยากให้เวลากับความรักได้มากกว่านี้นะคะคุณจะมองเห็นเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยอะในแบบที่คุณไม่เคยเห็นเลยล่ะก็มองว่าเขาเป็นคนโรแมนติกนะคะคุณน่ะอาจจะยังรู้จักเขาเพียงแค่ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะที่เขาต้องการนะคะอยากให้คุณรู้จักประมาณนี้แล้วมันก็เป็นด้านดีๆนะที่เขานั้นนะคะที่จะ เอาออกมาใช้กับคุณอะประมาณนั้นนะคะคุณอาจจะดูเขาเหมือนคนขี้เล่นอะเหมือนคนดูเหมือนไม่จริงจังอะไรกับความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ถ้าให้เขาโฟกัสในเรื่องของความรักกวางมองว่าเขาเป็นคนนึงนะคะที่สามารถนะคะคุณคิดแล้วก็เครียดกับความรักได้เหมือนกันนะเหมือนกับคุณนะเพียงแค่ว่าตอนนี้เขาอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างสบายๆนะเพราะว่าพื้นฐานในใจเขาว่าเขาชอบคุณอยู่แล้วนะพิจิกฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะเขาอยากบอกคุณว่าคุณให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม ประมาณนี้นะคะเขาก็มีคุณมาเสมอเขาก็คุยกับคุณนะคะแล้วอยู่ๆคุณจะหายออกไปจากเขานะคะคุณจะหายไปไหนเนี่ยคือคำถามนะคะ โอเคเข้าใจว่าคุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการความชัดเจนจากเขานะคะคุณเลยแบบมีความรู้สึกแบบกังวลนะต่างคนต่างกังวลน่ะไพ่เขาก็ขึ้นในเรื่องของความกังวลเข้ามาไพ่คุณก็เป็นราชินีถ้วยขึ้นมานะคะ เราอาจจะมาเจอกันนะคะในช่วงเวลาที่เราโฟกัสสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องงานอย่างเงี้ยเขาต้องทำงานเขาต้องมีเงินนะคะ เขาต้องพัฒนาตัวเองนะคะเขาต้องสามารถที่จะ มี ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเฟือนะคะที่จะ แบ่งปันนะคะเพื่อที่จะมาดูแล take care เราได้เนี่ยเขาอาจจะต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะเพราะเหมือนกับว่าคนคนนี้พื้นฐานนะคะพื้นฐานในชีวิตเขาสิ่งที่มันสำคัญก็คือเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะแล้วมันถึงจะสามารถยกระดับนะคะของความรักที่เขาต้องมาโฟกัสได้และนั่นน่ะมันเหมือนกับว่าเขาเลือกคุณไว้แล้วนะพิจิกนะคะ โอเคมันเหมือนมันก็ดีนั่นแหละความสัมพันธ์น่ะแต่เพียงแค่ว่าเราโฟกัสกันคนละจุด ส่วนตัวพิจิกอะคือคุณพร้อมมากเลยที่จะเป็นของของเขาอะ เพราะว่าคุณมีไพ่ Empress เข้ามาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีไพ่6ไม้เท้าเข้ามาคุณอยากบอกเขาว่า พร้อมแล้วอะพร้อมพีกายพีใจให้เธอเลยอะ ประมาณนั้นน่ะนะคะคุณพร้อมมากนะคะกับการที่คุณนั้นนะคะจะมอบทุ่มเทความรักนะทั้งหัวใจทั้งร่างกายให้เขาไป นะคะแล้วใหญ่เขานะคะทำไมถึงได้เชื่องช้าขนาดนี้นะคุณไม่เข้าใจตรงนี้นะคะคือคุณอะต้องการความรักนะความเอาใจใส่จากเขานะคะคุณมองว่าระยะเวลาแค่นี้6ไม้เท้าเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จัก เขาคนนี้มานานมากแล้วนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเข้าๆออกด้วยนะคะมีเหมือนเราผัดกันหายหรือเปล่า คือตัวเขาอะไม่ได้แบบหายไปเพื่อที่จะ move on ไปจากคุณเขาอาจจะหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องเงินเรื่องงานเข้ามานะคะแล้วเขาไม่มีฟิลนะคะที่จะพูดคุยกับคุณคือพูดง่ายๆคือคนคนนี้จะไม่เอาปัญหาอะไรหนักๆมาคุยกับคุณอะ ถ้าเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเหมือนคนคนนี้เขาจะเก็บไว้คนเดียวนะเขาจะเก็บไว้ทุกอมทุกคนเดียวเขาไม่ค่อยปรึกษาอะไรเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆนะคะ ส่วนตัวคุณอะนะคะเหมือนกับรู้จักเขามานานมากแล้วความสัมพันธ์มันก็เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเข้าเข้าออกแบบนี้มาเสมอนะคะแล้วคุณอยากได้ความชัดเจนคุณรู้สึกมันนานเกินไปหรือเปล่ามันนานจนคุณรู้สึกว่ามันควรจะชัดเจนได้แล้วอะ โอเคนะคะส่วนเขาก็แบบ หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเขาก็เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะหรือว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความฝันมากนะคะมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะการงานการเงินอะไรก็งานเงินหมดเลยชีวิตเขาเนี่ยหมุนรอบด้วยการงานการเงินนะคะบางทีคุณก็ไม่อยากจะรอคุณก็เฟลเป็นเหมือนกันนะคะสำหรับเราอะเวลาแค่นี้มันมากพอแล้วนะแต่สำหรับเขาเขามองว่า เวลาแค่นี้มันยังน้อยเกินไปที่เขาจะตัดสินใจอะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคนเนี้ยเท่าที่ดูนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เจอกันเลยหรือเปล่าพิจิกอย่างแบบ อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์โควิดเนาะปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เราเหมือนกับ มันหยุดเดินนะคะบางครั้งนะคะบางครั้งมันก็มีการท้อเนี่ยเห็นปะ5เหรียญก็ชัดๆอยู่แล้วว่ามีการท้อมีการถอดใจ นะคะเหมือนเรามีเหตุผลเป็นของตัวเองอ่ะคุณก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองคือตัวเขาก็มีเหตุผลเป็นของเขาเหมือนกันอ่ะประมาณนี้ถามว่าเรารักกันไหมเนี่ยเราสนใจกันไหมเนี่ยแน่นอนค่ะเรารักกันเราสนใจกันแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะที่มันไม่ได้เข้าข้างอ่ะมันทำให้ความรักของเราอ่ะนะคะยังหันหลังให้กันอยู่ โอเคค่ะ พิจิก ทีนี้เดี๋ยว กวางขออนุญาต ดูไพ่ก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพิจิก โอเค ราศีที่มีบทบาทในชีวิตคุณค่ะมีราศีอะไรเอ่ยมีชาวธาตุน้ำนะคะ มีพิจิกกรกฎอาจจะเป็นชาวราศีเดียวกับคุณนะมีธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีคนธาตุลมค่ะกุมตุลเมถุนนะคะแต่ราศีที่ขึ้นมาเด่นเด่นนะคะ ก็เป็นชาวราศีกรกฎค่ะที่ขึ้นมาเด่นเลยนะโอเคค่ะ อ่ะ ทีเนี้ยนะคะเดี๋ยวกวางจะลองเปิดนะคะฝั่งของ ตัวพิจิกดีกว่าเนาะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ คุณรู้สึกยังไง มีไพ่ The Wheel of Fortune คุณต้องการ ให้ความสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คุณอยากเห็นความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้ามากกว่านี้เนาะ The Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่6ดาบเข้ามาด้วยอ่ะ คุณรู้สึกว่าเวลาของคุณอ่ะตอนนี้ มันหมดแล้วอ่ะที่คุณจะรอคอยเขาอ่ะนะเนี่ยคุณอาจจะเลือกเป็นฝ่ายเลือกเดินออกมาในรอบเนี้ยคือคุณตั้งใจที่จะแบบ move on เลยอะตั้งใจที่จะเดินออกไปจากชีวิตเขาเลยอะประมาณนั้นอะเพราะคุณรู้สึกคุณไม่อยากรอแล้วคุณไม่อยากให้ตัวคุณต้องรอคอยอะไรนานๆเพราะคุณก็มองว่ามันนานมากพอแล้วใช่ปะล่ะแต่ทีเนี้ยนะคะ คุณอาจจะ move on ไปแต่มันจบไม่จริงอะนะ <laughs> ประมาณว่าเขาก็จะหาวิธีของเขาอะคือมันเนียนมากเหมือนมันกลืนไปเลยอะนะเวลาที่เขาจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าดึงให้คุณนั้นอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาต่อไปนะคะเขาจะทำอะไรที่กลมกลืนมากนะคะพอรู้ตัวอีกทีคุณเพิ่งมารู้ในตอนเช้านะคะว่าอ้าวอ๋อคืนดีกันแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยคุณก็เลยงงกับตัวเองว่า สรุปว่าเขานะคะน่าจะรู้จุดอ่อนของคุณประมาณเนี้ยโอเคนะคะไม่ได้พากันไปดริงก์ใช่ไหม นะแล้วก็ลืมไปว่าเราคืนดีกันแล้วนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเลย คุณน่ะเป้าหมายคุณพยายามตั้งใจที่จะแบบไม่คืนดีพยายามที่จะตั้งใจที่จะแบบฉันจะต้อง move on จากเขาคนนี้ให้ได้ นะคะแต่พอเขากลับมาทีไรนะคะคุณมักจะคืนดีกับเขาแบบงงๆอ่ะแบบไม่รู้ตัวประมาณเนี้ย ทีนี้ดูเซไปต่อเซ อยาก move on นะคะ ราชินีดาบนะอยากเข้มแข็งอะอยากเด็ดขาด ต้องการเด็ดขาด แล้วก็มีไพ่ The World นะคะโอเค อยากแบบเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ อยากรักตัวเองนะคะ แต่ ก็เหมือนกับว่าเขาคนนี้นะคะก็มักจะดึงคุณกลับได้เสมอนะมันเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจบแล้วนะมันจบจริงๆฉันจบกับเขาเลยฉันจบกับเขาแบบจริงๆเพราะฉัน move on ฉันเดินออกมาแล้วฉันจะเข้มแข็งฉันจะแข็งแกร่งฉันจะไม่วนเวียนกลับไปนะคะ The World คือการจบแบบถาวรจบจริงนะแต่อย่าลืมนะว่า The World นะคะยังเป็นวงกลมนะคะที่ยังสามารถโคจรมาเจอกันได้แล้วสรุปว่ามันเป็นไพ่สองถ้วยขึ้นมานี่ไงเพื่อนๆเหมือนพยายามจะจบ นะคะคือมันมีช่วงหนึ่งแหละที่เรารู้สึกว่ามันจบแล้วอ่ะจบจริงๆนะ แล้วก็อาจจะมีการหายกันไปนานนานจนเราคิดว่ามันจบจริงๆนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะมันก็เป็นกลายเป็นว่าเรามาเจอกันอีกจะด้วยบังเอิญหรือโชคชะตาก็ไม่รู้นะคะที่ทำยังไงคุณก็ตัดคนนี้ไม่ขาดสักที โอเคไหมอะคือคุณอยากจะรู้ว่า คนคนนี้ สรุปเขาเป็นคู่เวรคู่กรรมของเรานะคะหรือว่าเราสองคนนะคะเคยมีบุญมีวาสนาทำร่วมกันมานะคะใยนะคะ เรากับเขานะคะยังต้องมีเหตุปัจจัยอะไรสักอย่างทำให้ได้ต้องเจอกันโอเคนะพิจิกบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันนานมากแล้วนะที่แบบเราจบกันมาตั้งนานแล้วนะคะคุณอาจจะ รู้สึกว่าแทบเป็นไม่ได้เลยที่เราจะเจอกันอีกอะแต่ปรากฏว่านะคะอะไรที่เราคิดไม่ถึงอะ มันกำลังจะเป็นไปได้หรือว่าในบางคู่นะเป็นไปแล้วด้วยอยู่ๆก็กลับมาคบกันเฉยเลย อยู่ๆก็กลับมาคืนดีกันเฉยเลยแบบที่แบบก็งงอะว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะทั้งๆที่แบบไม่ได้เจอกันนานมากไม่ได้คุยกันนานมากอะนะคะมันเหมือนกับห่างกันมานานแล้วอะนะโอเคค่ะ ทีเนี้ยกวางจะขอดูฝั่งเขาพิจิกอะเรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ กวางจะเปิดนะใช้ไพ่สำหรับนี้เปิดเป็นฝั่งเขาเลยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ พิจิกกวางขอ5ใบ มีไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ของชาวต่างชาติชัดเจนมากเลยมีใครพิจิกในนี้คบกับชาวต่างชาติไหมนะคะถ้าเป็นชาติเดียวกันนะคะจะเป็นชาติเดียวกันหรือต่างชาติก็ได้แต่ว่า ลักษณะมันขึ้นมาเป็นคนชาวต่างชาตินะเด่นนะคะ หรือไม่คนคนนี้ถ้าพูดถึงอาชีพก็จะต้องเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์อาชีพเกี่ยวกับข้าราชการแบบนี้ก็ได้อะนะ โอเคค่ะ จะเรียกว่าคนระยะไกลก็ได้อะนะข้ามน้ำข้ามทะเลโอเคค่ะ เขารู้สึกยังไงเอ่ย อุ้ย เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกมีไพ่เด็กไม้ด้วย เขาทำได้แค่ห่างคุณไปแค่นั้นแหละใครจะยอมปล่อยไป เขาอยากบอกแบบเนี้ย10ถ้วยคุณคือความสุขของเขา นะคะเขาชินกับการมีคุณแล้วพิจิก ประมาณเนี้ยนะคะแล้วเขาก็มีความสุขเวลาที่แบบว่าได้พูดคุยกับคุณอะคุณทำให้เขามีความสุขอะค่ะ แล้วก็มีไพ่เด็กอ๋อไม่ใช่มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามาคุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้เขานั้น มีกำลังใจอะนะคะในการที่จะต่อสู้หรือทำงานนะฉะนั้นอะมันเหมือนกับว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาที่ทำให้เขานั้นมีความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมาคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขามาเสมอนะคะไม่ว่า จะดีจะร้ายนะคะในช่วงชีวิตเขามันเหมือนกับว่าก็มีแต่คุณอะที่อยู่ข้างๆเขามาตลอดเวลาเลยอะ คุณทำให้เขาได้เติบโตขึ้นนะคะได้เรียนรู้นะ อีกใบสิ แล้วก็มีไพ่ The Devil เข้ามาใช่มันเป็นความผูกพันอะมันเป็นความผูกพันที่บอกไม่ถูกอะ มันอธิบายยากอะ จะเรียกว่ามันเป็นความรักนะคะมันก็ใช่นะคะเป็นความผูกพันนะคะก็ใช่เป็นความผูกพันที่ตัดไม่ขาดด้วยตัดกันไม่เคยขาดนะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะแบบเข้าๆออกนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะผัดกันหายผัดกันมาอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เป็น Devil นะคะเหมือนคุณอะนะคะจะเรียกว่ามีบุญวาสนาร่วมกันก็มีนะคะหรือว่าจะมีบุญจะมีเขาเรียกอะไรอะบุพกรรมที่ต้องพัดภาคก็ใช่บุญวาสนาที่มาจะกลับมาเจอกันอีกก็มีทั้งพัดภาคแล้วก็กลับมาเจอกันอีกอะค่ะ โอเคนะคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกแบบคิดถึงอะคิดถึงจึงติดต่อกลับมาหาคิดถึงมากนะคะแล้วต้องการมีคุณนะคะเพื่อเป็นเหมือนแหล่งพลังงานชาร์จแบตให้กับตัวเขาอะเขาต้องการคุณนะคะ เห็นปะให้ดูหน้าไพ่อะ Chariot นะคะเด็กไม้เท้าสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ10ถ้วยเนี่ย แล้วก็มีไพ่ราชินีไม้เท้าเนี่ย เห็นไหมคุณเป็นแหล่งพลังงานของเขาอะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับแต่กำลังใจหรือได้รับความสุขได้รับความหวังดีจากคุณอะ มันเลยทำให้เขาชินกับการมีคุณแล้วก็เป็นไพ่ Devil เนี่ยเขาชินกับการมีคุณไปแล้วค่ะเขาขาดคุณไม่ได้ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่สามารถชัดเจนให้กับคุณได้นะแต่มันเหมือนกับว่า เขานะคะจะต้องกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณหรือว่าปรากฏตัวในชีวิตคุณเสมอๆนะโอเคนะคะ อ่ะ โอเคสำหรับพิจิกเอาไงกับความสัมพันธ์นี้คือแบบว่า คือคุณก็ต้องการไงคือตอนนี้คือคุณพร้อมมากเลยพร้อมมากเลยทั้งพีกายพีใจให้เขาเนี่ยนะคะแต่เมื่อไหร่เขาจะพร้อมนะคะเมื่อไหร่เขาคนนี้นะคะถึงจะพร้อมชัดเจนกับคุณสักทีเนี่ย โอเคนะประมาณว่ายอมเขาตั้งแต่หน้าประตูหรือปัจจาพิจิก โอเคนะความรู้สึกของเขานะคะก็บอกไปแล้วนะว่าเขาว่าชอบคุณอยู่แล้วนะคะเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็นำไปสู่การเป็นความรักได้นะมันเป็นความผูกพันนะมันเหนือกว่าคำว่ารักอะ จะเป็นความรักไหมล่ะคือเหมือนกระโดดความรู้สึกเขามันกระโดดนะคะจากความรักกลายเป็นความผูกพันที่ตัดกันไม่ขาดด้วยความผูกพันเนี่ยตัดยากกว่าความรักนะเอาจริง โอเคนะคะมันต้องรักกันก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาผูกพันกันนะแต่นี่คือแบบเขาผูกพันนะอาจจะเป็นความรู้สึกรักนะคะแบบที่เขานะคะแบบไม่ได้ไปโฟกัสความรู้สึกของตัวเขาเองแบบตรงๆอ่ะเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะพอเขารู้ตัวอีกทีนึงก็เหมือนกับว่าเขาขาดคุณไม่ได้อ่ะเพราะเป็น Devil เนาะโอเคนะคะ ทีนี้ ขอบทสรุป3ใบให้พิจิกหน่อยสิ มีไพ่พระเข้ามาเนาะ มีไพ่9เหรียญเข้ามานะคะ ช่วงเนี้ยสิ่งที่จะทำได้ก็คือเราก็ค่อยๆดูแลกันไปนะคะแล้วก็ Emperor เข้ามาใช่ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้แบบ หวือหวานะคะหรือว่ารวดเร็วนะแบบกระทันหันแล้วจะพัฒนาหรือว่าชัดเจนแต่มันค่อยๆพัฒนานะคะทีละขั้นเหมือนเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ มีโอกาสนะที่คุณนั้นน่ะจะอยู่ดูแลกันไปตลอดชั่วชีวิตอะมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นไพ่พระเนาะไพ่9เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเราดูแลซึ่งกันและกันแบบเนี้ยมากกว่านะคะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะถ้าแบบว่าโอเคเขาแบบตามล่าหาความฝันนะคะคือกอบโกยทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาพอแล้วนะคะกับความสำเร็จของเขาเขาอิ่มตัวกับความสำเร็จของเขาแล้วอะนะคะก็ไม่แน่นะก็อาจจะมีการตกลงปรงใจนะคะในเรื่องของการอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าในการครองคู่ด้วยกันนะแต่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์นะคะก็จะอยู่ในลักษณะรูปแบบแบบเราดูแลกันและกันนะดูแลหัวใจกันและกันนะคะดูแลกายสัมพันธ์กันนะคะดูแลนะความรู้สึกดูแลหัวใจกันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนกับ คล้ายๆกับการเป็นแฟนปะ สู้เป็นแฟนกันไปเลยไม่ดีกว่าหรอแบบนี้นะโอเคนะคะจะคิดอะไรยากคะเขาก็เหมือนกับแบบมันก็เหมือนกับแฟนอะการกระทำแบบนี้ระหว่างคุณกับเขาอะนะแล้วกวางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคิดอะไรมากมายก็สู้เป็นแฟนกันไปเลยซะดีกว่านะคะโอเคนะจะทำให้มันยากทำไมเนี่ยฮะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปนะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย